มือนนี่นี่
อือฮึ
นี่แสง
สวยไหม
เนี่ยของแท้เลยนะนี่
ของแท้
อืม ตอนแรกไปจับขึ้นมาโอ้
อืม
ตอนแรกว่าเอ๊ะมันใช่บ่จับขึ้นมาปุ๊บอ๋อใช่จริง
ท้ายใจตะเปาพอ
เป็น
ๆมาอยู่ในน้ำโขงเลย
อื
พระอาจารย์ไปอัญเชิญมา
แต่ไฟยังกระพริบเลยเหมือนมีกล้องถ่ายรูปเลยนะ
พระอาจารย์อัญเชิญมาจากลุ่มแม่น้ำโขง
อืม
ยังบอกเขาจะมาอยู่นี่เลยมา
หัวใจพญานาค
เป็นหัวใจพญานาค
เป็นองค์ขาว
ถวายคนกราบไหว้บูชาเขาก็ถอดกัน
ครับ
คือ
สาธุสาธุไปเห็นของจริง
เด็กเลอะบ่ เด็กซับเอง
อืม
นอนฝัน นอนฝันว่าท่านบอกให้ไปเอาใช่ไหมให้ไปหยิบเอาเหรอ
แสงทะลุเลย
นี่ส่อง
อืม
เอามันนี่ มันแตกนะ
มันแตก
มันจะเป็นกลมๆนี่ลองดีๆ
อืม
เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย
เป็นจุดๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่เปาส่องดูครับ
นี่ส่องเอา
นี่พามาแล้วก็ต้องพามาให้สุดนะพี่เปา นี่พี่เปานี่ดีนะวันนี้
ช่วย
ท่านได้พามาดูปกติท่านไม่ให้ใครดูนะ นี่ให้ส่องนี่อันนี้เนี่ยเลนส่องกล้องเนี่ย
อ๋อ
ส่องเป็นไหมนี่
ก็ไม่เคยเนาะ
ส่องพระไปดูไกลไป อยู่กับน้องเดียวแล้วก็ไม่หัดส่อง
นี่ส่อง นี่ มันแตกมันจะเป็นกลมๆเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
อืม
เป็นลักษณะยังไงพี่
ไม่ นี่เป็นหมดเลยนี่ก็เป็น นี่โอ้
คือถ้ามองเผินๆก็เหมือน
หินตัวไป
ไม่ถ้าดูสดๆแล้วมันคล้ายๆกับ เหมือนเนื้อมนุษย์เลยนะ
อืม
เหมือนเนื้อเหมือนหัวใจจริงๆอะครับ
ที่ได้เห็นเนาะนะครับ
โอเค ครับ
สาธุสาธุนะครับ
อ๋อ
ฝันว่าเป็นเหมือนเขามาเข้าในนิมิตฝัน
ครับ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 
ว่าให้ไปเอา ว่าเขาถอดหัวใจทิ้งไว้
อ่า
ในแม่น้ำโขง
อืม
ก็เลยไปด้วยความนิมิตไป
หลวงตาพุธหลวง
นิมิต
ตาพุธเป็นคนไป้เอา
โอ ไปแล้วไปหยิบเอาไปเห็นด้วยช่วงน้ำลงแล้วก็เห็น
หลวงตาพุธ
หลวงตาพุธ
จริงๆ
อืม
ไปเอาแล้วก็ให้มา
อืม
ให้พระอาจารย์มานะครับโอ้โหนะครับเป็นบุญที่
แต่เขาเสียแล้วหลวงตาพุธ
ได้เจอนะครับ
เขานอนตาย
เป็นบุญบารมีนั่นนี่
เขานอนตายในน้ำเลยนะหลวงตาพุธนี่
เป็นบุญบารมี
แกนอน
แกนอนเสียอยู่ในน้ำเลย แกนอนเสียไปเลยหรือว่ายังไงหรือแก
เออคือเอาขึ้นมาแล้วก็ตรงนั้นแกมีเสียแม่น้ำนี่แหละ
มาเสียที่นี่
อืม
เสียที่แม่น้ำนี่
อืม
อ๋อท่านเอามาถึงกี่วันนะหรือว่าเป็นปีไหม นานไหม
ไม่นานแล้ว
ไม่นาน
นี่คือหยิบขึ้นมาดูแกก็หยิบขึ้นมาให้
หยิบขึ้นมา
แกก็ว่า เอ๊ะอะไรเหมือนไหมแกว่า เอ๊ะตัวแรกก็ว่า
อืม
เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาบริวารถ้าอยากชมบารมีของจริงเดี๋ยวจะนัดวันมาวันที่
ก็ว่าเหมือนไหมตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเนาะหินธรรมดาป่ะพอจับขึ้นมาดูตอนนั้นเออมันเหมือนจริง
บวงสรวงอัญเชิญ
เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนอ่ะพอส่งแล้วเหมือนเนื้อเลยนะเหมือนเนื้อนะ
ส่องไฟเข้ามาเมื่อกี้ก็
ๆทะลุเลยแหละ
ทะลุเลยนะครับ
มันเหมือนเนื้อเลยนะ
แสงทะลุเลย
มันเหมือนกับเนื้อจริงๆนะ
เหมือนกับเนื้อเหมือนกับเส้นเลือดนะ
เนี่ยมันเหมือนเส้นเลยนะ
นั่นแหละส่องมานะครับส่องทะลุนี่ใช้ไฟแค่ใช้ไฟโทรศัพท์นะ ไม่ใช้ไฟนั้นนะทะลุเข้ามา
โอ้โห
เพราะว่าเขาทอดไว้ให้กลายเป็นหิน
ทอดไว้แล้วก็กลายเป็นหิน
แล้วก็ให้คนไป อธิษฐานขอพรสักการะบูชา
ครับ
ระวังนังบรรจุตู้พองหรือเก็บอยู่ไหน
นะ
สาธุสาธุ
ไม่จะ บรรจุไหมหรือจะ
ว่ามันไม่จุเอาไว้ว่านี่ว่าจะ
เก็บไว้นะ
ตรงนี้ฮะ เห็นนะ อ๋อ
นี่ตรง เห็นไหม
ดูในนี้ดีกว่า
นี่เป็นลูกกลมๆนี่
อ่า
กลมหมดเอาเลยนี่คือกลม
อ่า
อันนี้ก็กลม
เป็นกลม
เนื้อของกระนอง
เนื้อสวยงามมาก เป็นเหมือนเส้นโลหิต
เหมือนเส้นโลหิต
นะเป็นเส้นโลหิต แล้วก็สีขาวออกแดง เหมือนจริงๆอ่ะ
ก็เหมือนจริงๆเลยมันมีเส้นโลหิตมีเส้นเหมือน
ที่ พระอาจารย์บอกว่า ที่พระอาจารย์บอกว่า เป็น
อันนี้เนื้อของกระนอง
เนี่ย อันนี้จะอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ กับช่วงนี้เนี่ยอันนี้เป็นตาเหมือนตาเป็นตากลมๆ
ข้างล่างมน
เป็นเหมือนกับเนื้อที่ทับกันฮะ สวย สวยมากนะครับก็เดี๋ยว ต้อง ทำที่สักการะบูชานะครับให้กับหลายๆคนที่มีความเชื่อทางด้านนี้นะครับ
สั่ง
ก็เป็นความเชื่อ
ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลด้วยแหละ เป็นเหมือนหัวใจนะ หัวใจ นาคราช
ลูกศิษย์ลูกหาอยากเจอของจริงก็เดี๋ยวพระอาจารย์กำลังหาฤกษ์
เดี๋ยวหาฤกษ์
เบิกเนตร
เปิดเนตรแล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นที่อีกที่หนึ่งนะ
มา ชมบารมีได้
มาชมบารมีท่านได้นะครับ นะครับ ก็ เป็นบารมีของเราที่ได้มาจับ
บารมีเราได้เห็นก่อนเลย
ได้จับได้ถือนะนี่นะครับบารมีของเราเหมือนกันนะเพราะท่านไม่เคยให้ใครได้ดูเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะ ที่ท่านให้มาจับและให้มาดูนะให้มาช่วยกันพิจารณา
คือ เนื้อนี่นะตามที่ถ้าทางด้านวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเพชรน้ำโขง
นี่นะ
ผิวนี่จะเป็นเรียกเพชรน้ำโขง
อืม
เขาจะเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะ เขาเรียกเพชรน้ำโขงเพียงแต่พิเศษของพระอาจารย์นี่ จะเป็นลักษณะเป็นหัวใจพญานาคหรือบางที่เขาจะเรียกเป็นคด คดหิน
กดเห็น
เรียกคดหินคดหินก็คือหัวใจเนี่ยแหละหัวใจของหินที่กลิ้งคือจะอยู่กับ
อืม อืม
น้ำมาก็คือ
น้ำ
เป็นพันๆปีเป็นล้านปี
เขาจะ ครับถ้าทางด้านวิทยาศาสตร์
อืม
คือเรียกง่ายๆก็เรียกเพชรพญาอาเพชรน้ำโขง
ครับ
เพชรน้ำโขงแต่ก่อนเคยมีคนเรียกหาจะเป็นชิ้น
อืม
ที่เล็กๆขนาดนี้
ครับเล็กๆนี่พระอาจารย์
อันนี้ก็หลายสิบล้านอยู่ทั้งนั้น
หายาก
โอ้โห
ฮะ
อย่าไปประเมินค่าเลย
<laughs>
มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสมควรจะเก็บอย่าไปประเมินค่าอย่าง
อืม ถ้าเรา ถ้า มันไม่ใช่คนธรรมดาจะได้ครอบครองง่ายๆนะ
ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใครคือสร้างมาไม่ได้
ต้องอืม อืม
สร้างมาไม่ได้เป็นเองอันนี้
มาจากธรรมชาติมาจาก
มาจากธรรมชาติ
อืม
นิมิตมาจากบารมีมาจาก
อืม
แม่คงคาปั้นขึ้นมา
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เปานะครับขอบคุณ
มีเส้น ครับ
พระอาจารย์นะครับที่ ได้ พาเรามาดูด้วยเนาะนะครับขอบคุณ
อยากชมบารมีก็เดี๋ยวพระอาจารย์หาเรื่องหายามได้ก่อน
เดี๋ยว หาฤกษ์หายามเลยก็จะมากราบไหว้บูชากันนะ
เดี๋ยวจะให้มาชมกราบไหว้บูชากัน
อันนี้คือ
ตั้งไว้ให้กลับให้บูชา
อ่ะโอเคครับสาธุสาธุจะ
ครับครับ
ครับก็ได้ถือว่าเป็น บุญนะครับถือว่าเป็นบุญของผมนะครับถือว่าเป็นบุญที่ว่าได้มาแล้วก็พระอาจารย์ท่านให้มาดูนะครับให้มาดูให้มาช่วยกันพิจารณานะครับมาช่วยกันพิจารณาถึงด้าน หินอันนี้นะครับแล้วก็มันมีความฝันที่ฝันว่า มีองค์พญานาคถอดหัวใจแล้วให้ท่านไปเก็บเอาครับก็ท่านก็ไปแล้วก็บังเอิญไปเก็บที่โขดหินโขดหินก็จะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับเหมือนแอ่งกระทะแล้วก็จะมีอันเนี้ยอยู่ข้างในนะครับในน้ำทะเลในน้ำแม่น้ำโขงนะครับในแม่น้ำโขงก็ได้อันเนี้ยนะครับแล้ววิธีการดูเนี่ยโอ้โหเหมือน เส้นโลหิตทุกเส้นเลยนะเส้นโลหิตแล้วก็มีการที่ส่องเวลาเราส่องไฟก็คือสามารถทะลุแล้วก็มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญมากๆครับก็รอขอบารมีในครั้งนี้ที่เดินทางมาที่นี่ก็ขอให้ลูกมีบุญมีบารมีทำอะไรคิดสิ่งใดก็ขอให้เจริญแล้วก็ขอให้สมปรารถนาก็ขอให้คนที่ดูก็ถ้า คิดจะซื้ออะไรก็ขอให้ถูกอันนั้นเด้อนะครับสาธุสาธุบ๊ายบาย
ขุดเอาจาก ไอ้ปราสาทเก่านะ
โอ้
ไอ้เนื้อนะ
สาธุ ครับ
เนื้อสำริดปราสาทเก่าแล้วก็มาล้อมแล้วก็ทำนี่
ครับสาธุ
สาธุสาธุ
นาคาโพธิสัตว์
อันนี้
ชมตนนโกนเจ้าแม่มารับเปลี่ยน
มอบให้ทั้งผัวทั้งเมีย
มี
อสุขสบายโรซี
ทั้งสองคน
แค่
เมนบ้านกันนะบ้านช่วยปรับปรุงศาสนาต่อตุติด
ทำทั้งหมดแค่ ร้อยไอ้99องค์เอง
ครับ
199องค์
ทำแค่199องค์
เออมีแค่ 199
อันนี้มีให้ประวัติด้วยเหรอโอ้เดี๋ยว
โอ้
ไม่มีอีกแล้ว
ก่อนนะครับ
ผลอย่างนี้ก็เรียกสาธุสาธุ
หมดนะ
สาธุสาธุนะครับ
ผลพลอยได้
เจอเจียง
อันนี้ช่าง
โอ้บานเจียงโมติสา
อันหนึ่ง
สาธุ
เปิดดู ทำมาจาก
ให้ซีซีจะมาไหมเนี่ย
เจียงแน่
<laughs> ให้ซีซีจะมาไหมเนี่ย
ไอ้ สำริดปราสาทเก่านะ
เดี๋ยวเกะเอาเลขบอก
เนื้อนวะ
ไม่ใช่เนื้อสำริด
สำริด
ให้พี่
โอ้บารมีผลพลอยได้นะนี่มา
ไหน
ช่วยอะไรพี่นี่มาช่วยเชียร์
ฮะ เอา ช่วยดูแลให้
โอ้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 โทษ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 
นู่นนู่นฝั่งนี้
โทษโทษสาธุ
โอ้นะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะมัน
เนี่ ยยังสำแดงอยู่เลยนี่วันนี้ยัง
เนื้อสำริดเนื้อสำริดอ๋อนี่เนื้อสำริด
ที่ว่าเป็นไอ้อันนี้
สำแดงอยู่ดิ
ที่ตอนนั้นที่มา
ครับ
อันนี้จะมีเลข91
91โอ้ 19
พิเศษพิเศษ
ผมได้ 91
19
พิเศษหน่อย
พิเศษนะครับพิมพ์พิเศษ 19นะครับ
เนี่ยไม่ได้ 91เลยนี่
เออได้เลขเก้าเลย
พิมพ์พิเศษ
91นั่นนี่เนี่ย
โจรนี่ก็97997
นี่นะครับ
พิเศษ
พิเศษ
บุญวาสนาของท่านชัยวัชระประโยงหอม
19นะครับ
ได้ของดีจากพระอาจารย์
ได้ของดีครับ
มันได้นี่ขนาดนี้เองขุด
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
ขึ้นมาเขาให้ขึ้นมาเจ้าที่เขาให้เขาไปขุด
ไปขุดได้แร่ใช่ไหม
เป็นกำไรเก่าเลย
เป็นกำไรเก่า
คือกับขายดีมีกำไรอย่างนี้นะเรื่อยเลยวันนี้ก็เอามาก็หลอม
ครับ
แล้วก็หลอม
แล้วก็
ท
ได้ของดีแล้วไม่ให้ใครเลยนี่
ทำได้แค่
แม่เดี๋ยวลงนะนี่ของพ่อนี่เขาแม่เลขอะไร
199 องค์เอง
ทำได้แค่199องค์เนาะนะครับอันนี้
อ่า
ใน199องค์ก็ได้4คนตรงนี้ด้วย
ประวัติดูกันยายเลขอะไร
ของยายว่ายายเกะ อันนี้
อันนี้กันเพาะเลย
89
89
89ติด
ของ
เลข8ตั้งเลข9ติด
เออ เล็ก
ผัว
สลับ
ของสามี91ของภรรยา
89
89นะครับ ภรรยา
สาธุสาธุ
89ของเอสยังไม่ได้ดูนะครับ
จบเดี๋ยวกูพอ
อนุโมทนาสาธุนะครับสาธุ
เป็นไอ้พญานาคโพธิสัตว์เนี่ยนะ
พญานาคโพธิสัตว์ สวยมากครับสวยมากไม่ได้ดูด้านหลังเลย
มาดูข้างล่าง
เป่ากำลังจุดธูปบอกกล่าวนะครับเพราะเมื่อกี้ได้ไปจับ หัวใจนาคราชนะครับก็ถือว่ามาจุดธูปบอกกล่าว ขอขมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ก็มีใจบุญใจกุศลด้วยนะครับมอบถวายน้ำนะครับ ถวายน้ำดื่มที่นี่200แพ็คนะครับ200แพ็คด้วยกันนะครับ นะครับเป็นเท่าแก่ใจปั้มนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
สาธุสาธุสมตะกุลิงอัล เรียกกุลปัวเนี่ยต้องบุญตระกูลบนตึงเงินเนี่ยก็โกนเจ้าบานโมจูโมประสอบไปกระสมคอขมาเลียโตโมยางกับบานใหญ่บานโอ้ยเปียโรเปียเจียอย่างนาก็เงินในสมโมนมัสการสันสมโอยบปิดบมพอลกุได้ ดบเบือดลูบองนี่ก็โอยเจียลอโสสบายต่อตุตีดโอยเมีย ประเมียแก้วกองโฮโมโยลโมเมสเตราชเวจดามก็ไม่โมบีดต่อตุตีก็นังรัวเริกรัวยามนังเบอร์พเนกเบอร์องเบอร์โอยโอยเปรีองตังมัด สมสาธุสาธุสมเปรียเนียงโซมาได้บานดูแลพระพุทธศาสนาบานดูแลเนี่ยนะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาศิวกาเทวเทศ นาคเทวีมาตานังอรหังวันทาต่อตติก็โอยมาจุยเรียสาสาธุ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 
นะครับ ก็ได้มา ขอเข้ามาท่านด้วยนะครับ ก็แล้วก็ มาขอพรท่าน
ยังไม่ถึงฤกษ์ถึงยาม
อืม
ก็เราแค่มาจุดบอกกล่าวท่าน
อือฮึ
เพื่อว่าเราได้มาแล้วเรามาแล้วเราได้มาพูดมาคุยมาเตรียม
อืม
บางถ้อยบางคำการพูดจาก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างเราต้องขอขมาลาโทษแจ้งท่านก่อน
อืม อืม
ถึงฤกษ์ถึงยามวันดีก็เดี๋ยวจะได้บอก บริวารบอกลูกศิษย์ลูกหาของท่านประวัติอะไรก็จะได้มาร่วมบุญร่วมงานกันในเร็ววันนี้แหละครับวันนี้ปรากฏการณ์ทั้งวัน
ครับ ปรากฏการณ์
ยังไม่กลับเลย
ทั้งวันเลยยังไม่กลับวันเลยนะ
ทั้งวันเลยวันนี้
เนี่ยนะครับ นะครับ
เมื่อเช้าก็ทรงกรด
เมื่อเช้าก็ทรงกรดแต่ตอนนี้ก็เหมือนทรงกรดแหละแต่มันฟ้าปิดอยู่นะครับนี่นะครับ
หลายรอบ ท่านรับรู้ท่านรับรู้ท่านสัมผัสได้ทุกอย่าง
อืม สวยงามมากเลยนะ
เดี๋ยวได้จังหวะมีโอกาสเดี๋ยวให้ท่านประวัติ
อ่า
สื่อสารไปจะได้มาร่วมทำบุญนมัสการด้วยกัน
ครับ ก็เดี๋ยวจะได้มาทำบุญกันที่นี่ต่อนะครับ
ครับ หาโชคหาลาภท่านที่หาโชคหาลาภก็คงจะได้โชคได้ลาภท่านที่สะสมบุญบารมีก็จะได้ทุกอย่างทุกคนนะครับ
อืม ก็ ก็ที่เห็นน่ะที่สร้างอยู่เนี่ยก็คือจากคนที่ได้โชคได้ลาภเขามีความศรัทธาเมื่อก่อนก็จะมีกระท่อมตรงเนี้ยพี่เปา
ครับ ครับ ครับ
ก็มีกระท่อมตรงนี้แล้วก็มีปลวกขึ้นจอมปลวกขึ้นจอมปลวกนี่ขึ้น
ครับ
ก็คล้ายเหมือนองค์พญานาคนี่แหละ
ก็แปลกตรงนี้คือปกติผมก็ไปหลายหลายที่
อ่า
พอลงรถ มันมีความรู้สึกคือ รู้สึกเลยเราบอกครอบครัวว่าตรงนี้
อ่า
คือที่ตรงนี้ต้องมีอะไรยังไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีพญานาคยังไม่ทราบเลยและไม่ทราบว่าข้างหลังจะเป็นบึงใหญ่เวิงใหญ่ที่ท่าน
ครับ อ่า
สิงสถิตอยู่ยังไม่ทราบพอเดินเข้ามาสัมผัสเอ้า
อ่า
อาจารย์บอกว่าผู้มาเห็นก็ตกใจเลย
ก็มีข้างหน้าก็จะมีแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำใหญ่แม่น้ำ
มีแม่น้ำใหญ่
ใหญ่มาก
เนาะนะครับก็
ครับ
ก็ขอบคุณพี่เปาอีกรอบหนึ่งขอบคุณกับการที่มอบบุญในครั้งนี้ก็คือถวายน้ำดื่ม
ครับ ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปครับ
200แพ็คที่วัดที่นี่แล้วก็อีก 100 แพ็ค
2,000 กว่าขวด
อีก100แพ็ค
อยู่ที่วัดป่าเสม็ดอำเภอสุรินทร์
ที่วัดป่าเสม็ด วันนี้ก็ได้มาพูดแล้วก็ขอให้ผมผลิตน้ำส่งให้ 300แพ็คนะครับทั้งสองวัดนะครับสาธุสาธุกับพี่เปาด้วยนะครับสาธุนี่สายบุญอีกหนึ่งคนครับวันนี้นะครับก็
ครับ สาธุสาธุสาธุครับสาธุ
ตัวเลขประจำตัวมีไหมเนี่ย เมื่อกี้ได้เลขอะไรนะ19
19แล้วของ
19
คุณแม่ก็89
คุณแม่เมื่อกี้คุณแม่
แม่ของลูก
<laughs> นะครับ
แม่ของลูก
นะครับก็ขอบคุณพี่เปามากครับสาธุสาธุ
ครับ